มิงมาแล้วจ้า
แย่แล้วครับน้องๆตอนนี้พ่อเติ้ลหลงทางอยู่ที่ป่าไดโนเสาร์จะทำยังไงดีเนี่ย
มิงมาแล้วจ้า แม่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ใช่ พี่หมิงแม่ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเลยอะ
หรือว่าปุ๊บเป๋อ
เฮ้ยจริงๆด้วยพี่หมิงถ้างั้นน่ะเราลองไปหาดูก่อนดีกว่าว่าเสียงนั้นน่ะมันมาจากตรงไหนอะพี่หมิงไปเร็วๆพี่หมิง
แม่ลูกเห็นหัวอะไรดำๆ
เห็นหัวอะไรดำๆไหนเอ้ย นี่มันเหมือนป้าเลยนี่นาพี่หมิง เฮ้ยทำไมป้ามานอนอยู่ตรงนี้อะพี่หมิง ไหนเอ้ยป้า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  ป้า ป้าเป็นอะไรไป
ก็ป๋าเดินมาแล้วมันสะดุดตกลงมาตรงนี้อะแม่
เฮ้ยแม่ก็นึกว่าป้าเป็นอะไรป้านอนสลบอยู่ตรงนี้อ่ะมีหมิงอ่ะได้ยินเสียงป้ามีหมิงก็เลยรีบมาช่วยไงป้า
จริงเหรอแม่
ใช่
แล้วปลาถ้าหลุดอยู่ตรงนี้ มันเคยมีตัว กบอยู่ตรงนี้เพียบ
เฮ้ยกบกบ
ใช่ ใช่
ป๋ากบกบป๋ากบกบป๋ากบกบ
เฮ้ย โอ้โหป้า กลัวกบโตขนาดนี้แล้วป้ายังกลัวกบเลย
แล้วมันมีลูกออด
ป้าป้า
โอ้ไม่ไหว
ป้าเป็นอะไร
โอ้สงสัยจะหิวข้าวไม่อันตราย
พี่หมิงพี่หมิงมาดูป้าหน่อยเร็ว พี่หมิงเอ้ยพี่หมิงหนูจะกินใบไม้นี่หรอแสดงว่าหนูหิวข้าวมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะเอ้ยพี่หมิงแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะลูกดูสิป๊าป๊าเขาเป็นลมไปแล้วอ่ะหมิงหมิงก็หิวข้าวดูสิแม่ได้ยินเสียงท้องหมิงหมิงอ่ะร้องเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหมิงหมิงสวดขอพรอ่ะ
อะไรลอยมา
อะไรอ่ะ เอ้ยป๊าป๊า นั่นมันเหมือนนางฟ้าเลยนี่นา แต่เขาโยนอะไรลงมาก็ไม่รู้ว่าป้า พี่หมิงพี่หมิงหาเจอหรือยังลูกพี่
เฮ้ยแม่นั่นมันไม้อะไร
ไหน เฮ้ย พี่หมิงนี่มันไม้อะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็นไม้นางฟ้าที่เขาโยนลงมาเมื่อกี้พี่หมิง
แม่หรือว่าไม้ประทาตัวนี้อ่ะมันจะใส่ของกินได้กินอะไรก็ได้
เฮ้ย จริงเหรอพี่หมิงถ้างั้นน่ะเราต้องลองแล้วว่า
โอเค
ไปพี่หมิง
นี่ไงย่าย่าย่า
เอ้ยจริงๆด้วยพี่หมิงถ้างั้นน่ะหมิงหมิงลองไปเอามาดูซิสักสองสามใบนะไป อึ๊บเอ้ยได้หรือยัง อู้ได้กี่ใบละ โอ้โหพี่หมิง
เอ๊ะ
หญ้าเยอะแยะเลยอ่ะ
นี่ไงย่าลูกจะเอาวางตรงนี้นะ
โอเคได้มาถ้างั้นเรามาดูกันซิว่า มีหมิงเสกแล้วว่ามันจะเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือเปล่า โอ้โหพี่หมิง ดูสิเส้นสปาเกตตี้น่ากินมากเลยอะพี่หมิงนี่มันเส้นสปาเกตตี้อะไรอะ
สายลม
สายลุงเหรอมันจะมีรสชาติอะไรบ้างอะพี่หมิง
บลูเบอร์รี่แล้วก็อ่า บลูฮาวายหรือเปล่า แล้วก็อันนี้
ใช่ไหม แล้วก็อะไรแอปเปิลเขียว
แอปเปิ้ลเขียว
แล้วก็สตรอเบอรี่ใช่ไหมพี่หมิงแม่ว่าสปาเกตตี้แค่อันเดียวเนี่ยมันคงไม่พอหรอกพ่อป๋ากินเยอะหมิงหมิงอ่ะต้องไปหาก้อนหินเพื่อที่จะมาทำเป็นองุ่นก็ได้ ไหนเราไปหาดูซิว่าก้อนหินน่ะมันอยู่แถวไหน
อยู่ เราไปหาอยู่ตรงซ้ายเพราะว่าลูกเคยเจอก้อนหิน
โอเคปะถ้างั้นไปกันเลย
Let's go
พี่หมิงหาเป็นก้อนหินอันเล็กๆนะลูก หาก้อนหินอันเล็กๆนะ โอ้โห ดูสิก้อนหินเยอะแยะเลยอ่ะพี่หมิงนี่แหละเราอ่ะจะเสกดูซิว่ามันจะเป็นองุ่นหรือเปล่าถ้างั้นน่ะเรามาเสกกันก่อนดีกว่าพี่หมิง สามสอง ชูชา โอ้โหพี่หมิงเนี่ยมันอะไรอ่ะ
เยลลี่ที่ลูกชอบนี่
หรอเยลลี่อะไรอ่ะแม่ไม่เคยกินเลยอ่ะพี่หมิง
เยลลี่วุ้น
เยลลี่วุ้นหรอ
ฮะ
เฮ้ยถ้างั้นน่ะเราอ่ะไปเรียกป๊ากันก่อนดีกว่าพี่หมิงเพราะป๊าหายไปนานมากแล้วว่าสงสัยป๊า
แม่ลืมเหรอป๊าชอบกินลูกชิ้น
ฮะ หรอถ้างั้นน่ะเราไปเรียกป๊ากันก่อนดีกว่าพี่หมิงปะอุ้ยนั่นมันป๊านี่นะพี่หมิง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหป๊าจมูกดีมากเลยป๊า
หอมมากเลย เฮ้ย
ดูสิป๊าเห็นไหมแม่บอกแล้วว่า
อุ้ย แม่มันมาได้ยังไงอ่ะในป่ามีสปาเกตตี้ด้วยเหรอ
อุ้ย มีก็แม่ก็
อุ้ยแล้วดูสิสปาเกต
นี่ไง
มีองุ่นด้วยนะ
ตี้เขามีหลายรสชาติมาก แล้วยังมีอะไรเนี่ย
องุ่น
มีองุ่นด้วยป๊า
องุ่นวุ้นเคี่ยวโฮ
ใช่
เอาจริงสิอันนี้คือในป่าแน่นอนนะแม่
องุ่น องุ่น ใช่
มันยังมีสปาเกตตี้แถมยังเป็นสปาเกตตี้รุ่นใหม่ด้วยอ่ะ
อ๋อพอดีสวรรค์
โอ้โหป๊าดูสิน่าอร่อยมากเลย
สวรรค์ก็ส่งมา
สวรรค์ส่งมาก็สวรรค์ส่งอะไรมาป๊ารู้หรือเปล่า
อะไรแม่
ส่งไม้วิเศษมา
ส่งไม้วิเศษมา
ใช่
ว
ก็ตอนีที่ป๊าป๊าสใช่ก็ตอนที่ป๊าป๊าสลบอยู่อ่ะแม่กับพี่หมิงอ่ะเห็นเหมือนมีเทวดาโยนอะไรลงมาก็ไม่รู้นี่ไงป๊า
อุ้ย
ไม้อันนี้แหละที่หมิงหมิงอ่ะ
นี่แม่ลูกกำลังกินอยู่
นี่มัน
ใช่โอ้โหดูสิ
แซ่บๆเลย
กินได้จริงด้วย
ใช่กินได้ป๊านี่แหละรอดพ่อไม้วิเศษไม้นี้ละป๊า
นี่มัน
จริงๆใช่
ไม้คทาวิเศษ ของแฮร์รี่พอตเตอร์นี่แม่
ใช่
ผมทำมาจากไม้โอ๊กพันป
ป๊า เหรีอ
ใช่
จริงดิ
ป๋าจำได้
โอ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย
มันเสกให้เราเป็นอะไรก็ได้ด้วยนะเนี่ย
เอ้ยถ้างั้นนะเรามากินกันก่อนดีกว่าป๊าเราหิวแล้วว่า
โอเคโอเคอุ๊ยท้องร้องใหญ่เลยอะ
เราอะ ใช่ท้องดูสิท้องร้องพากันเถอะเนี่ยมิงมิงก็ท้องร้องดูสิเอ้ยป๊าท้องร้องใหญ่เลยอะเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกินดูสิกินได้จริงไหม อืม
อืมกินได้จริงๆหรือเปล่าป๊า
มาลองของลูก
กินได้จริงๆไหม โหดูสิ โอ้
อืม
กินได้จริงๆหรือเปล่าป๊า
กินได้จริงไหมแม่
เห็นไหม ถ้าป๊าไม่ได้ลูกนะกับแม่นะรับรองป๊าตุยแน่นอนเลยป๊าเห็นไหมป๊าอร่อยหรือเปล่าล่ะ
อร่อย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 
นี่ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะไม้คทาวิเศษนี้ไม่มีจริงนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นแค่การสมมุติกันขึ้นมา
ถ้าไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AmingmingTV ด้วยค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะ
บุยบุย